วัสดีครับวันนี้ผมจะมาทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ อุปกรณ์นะครับ มีเทียนนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ ผมจะเอาไข่ลนไฟนะครับ แล้วก็ ไฟแช็กหรือว่า เหล็กไฟนะครับ แล้วก็แก้วใส่น้ำมาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาไข่จุดเทียนนะครับ แล้ว ปักเทียนแล้วไข่ไปลนกับไฟนะครับ ให้ดำแบบนี้นะครับผมทำไปแล้วนะครับ ผมไปดูในแอป TikTok มานะครับ ดูว่าจะได้ผลไหมครับ นะครับ ผมเห็นแล้วก็ไข่มาใส่ในน้ำนะครับ ผมจะดูว่ามัน เนี่ยมันจะเป็นวุ้น ผมจะดูว่ามันจริงไหมครับ1 2 3โอ้จริงนะครับ พี่น้อง ดูสิครับพี่น้อง นะครับ เอาไข่ลนไฟนะครับ นี่นะครับ สุดยอดมากครับ นี่นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ามันจะเป็นจริงนะครับ นี่นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ มันจะเป็นจริงนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าใครจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สุดยอดมากครับ ใครอยากไปทำดูก็ไปทำได้นะครับ นี่นะครับ เอาไข่ลนเทียนนะครับ ให้เป็นสีดำนะครับ ให้ควันเทียนไปถูกเปลือกไข่